ลงโดดน้ำมา
ครับสวัสดีครับยามเช้าของวันที่1นะครับก็วันที่1กันยานะครับ
กะว่าไม่อยากเปียกน้ำเลย วันที่หนึ่ง
วันนี้ก็เป็นวันเปิดวันแรกของ กลุ่มชาวประมงชัยนาทนะครับวันนี้ก็ได้ปลาขาวอีกหนึ่งตัว
ปลาขาวปลาอะไรไม่รู้
นะ
ปลาอะไรไม่รู้
ปลาอะไรไม่ดู ดูกันนะครับ
หรือไอ้ดุ
ฮะ
หรือใหญ่อยู่นี่ ไอ้ขาว
ปลาขาวปลาขาวครับปลาขาวครับ
ขาวขาวขาว
ปลาขาวครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยดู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 นะครับเดี๋ยวต้องทำเมื่อกี้ตกน้ำไปแล้ว
โอ้โห โอ้ยผมกี้ผมตกน้ำไปแล้ว
อย่างนี้ดีกว่าเยอะยาวดีจัง
ไปทางนั้นดีกว่าไหม
โอ้ยนี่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 ดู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 
น้ำ
ใส่สวยใส่สวย
ไม่ได้ไม่ได้อยากเข้า
ใส่สวยครับใส่สวยท่านผู้ชมวันนี้ไอ้นู่นนะครับดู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 ครับดูครับดูครับ
กินคันไม่ถอน
เลย กินไม่คันไม่สอนดูนะครับวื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 บฮะ
ไม่ลอยจะไปไหน ไม่ได้กินด้วยอ๋อกิน
กินกินกินเบ็ดลุงน้อยนะครับท่าน แหมบอกไม่กินได้ไงนี่ไว้ตะขอก็ไม่มีเมื่อกี้
โอ้ยลงน้ำเลยเนี่ยงานเนี้ย อ๋อได้อยู่ได้อยู่ลงน้ำเลยงานนี้ฮะ งานนี้ลงน้ำ
เฮ้ยเวลาดะปลาติดไม่ดำครับ
เนี่ยลงแล้วนะลุง
นี่ครับสายสวยสายสวย หนึ่งแต้ม
แต้ม
มาบนี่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 ครับนี่ครับ
เดี๋ยว
นี่ครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
แต้มของเรา
นะครับเช้าของวันที่1กันยา ก็ความหวังของทุกคนเยอะ
เขาหาปลากัน
ก็หาปลากันเยอะเลย
ดูวันนี้ไม่ได้เป็นถ่ายปลาเขาทอดเห
เดี๋ยว <laughs> กะว่าจะไปถ่ายปลาก็ทอดแหเลยเนี่ยท่านผู้ชม
นี่
ไปดูแต้มต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับนี่ดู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 
กดถ่ายยัง
เปิดแล้ว พายไอ้ปลาอะไรไม่รู้นะครับท่านผู้ชมกินเบ็ดเปล่า อุ้ยปลาเทโพปลาเทโพนี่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 โอ้เทโพครับท่านผู้ชมมากินเบ็ดเปล่านี่เบ็ด <laughs> กินอย่างมั่วเลยอะไรอย่างงี้เนี่ยเบ็ดเปล่าๆยังกินเลยนะครับท่านผู้ชม
อย่างมั่ว เมื่อวาน ไม่ได้ เมื่อวานไม่ได้เกี่ยวเหยื่อ
เมื่อวานไม่ได้เกี่ยวเบ็ดนั่นมาวันนี้มากินเบ็ดเปล่า
เดี๋ยว
แจ๋วครับนี่
เบ็ดเล็กเราไม่ต้องใส่เหยื่อก็ได้
เบ็ดเล็กนะเนี่ยไม่ต้องเกี่ยวเหยื่อเลย แหมวิชาน้องต้อมใครเอาไปใช้ก็ได้นะทำเบ็ดเล็กๆเลย
แจ๋วเลยเบ็ดเล็ก
นี่เบ็ดเล็กเห็นไหมเนี่ยนี่กินเบ็ดเปล่าด้วย หรือมันมีเมื่อวานนี้ระวังนะ
ไม่แน่นะ
ไม่แน่
เผื่อมันปลาเหยื่อเราเหลือเมื่อวาน
ใช่ใช่นี่คือเทโพนะครับ แต้มที่2ของวันนี้เบ็ดใหญ่ได้ตัว
เราเล่นปลาหนังวันนี้
เฮ้ย
ปลาเนื้อ
บันเนื้อนะครับ
ไม่เอาปลาเก็ต
เอาโอเคเดี๋ยวเราก็ดูตัวต่อไปนะครับวันนี้ก็เป็นวันเปิดของวันแรกของ วันที่1กันยานะครับก็ เนี่ยชาวเรือเขาก็
หาปลา
หาปลากันเยอะไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดฤดูกาล นะครับเดี๋ยวเราก็หยุดก่อนนะครับ 1 นาที เอาอีกแล้วครับโอ้โหโดดโดดโดด โดดครับปลาช่อนนะครับโอ้ยนี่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 ครับปลาช่อนนะครับใสสวยโอ้โห เกือบครึ่งโลนะครับท่านผู้ชม โอ้ยเห็นไหมครับเกือบครึ่งโลเลย
เจียวละเริ่มเจียวละ
แจ๋วแล้วโอ้โหสุดยอดสุดยอด แจ๋วแล้วครับเดี๋ยว
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงโอ้แจ่มเลยเว้ยเดี๋ยวต้องไปหาปลาหมอเถอะมั้ง
ไม่หาปลาหมอตอนนี้ปลาหมอกำลังเยอะนะเพราะว่ามันลูกมัน
นี่นะครับดูคัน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 โอ้ยดูคันนี่แต้มที่3นะครับท่านผู้ชมดู
ดูคันดูคัน
ปลาอะไรปลากดเหลืองโอ้ยลุงน้อยตกใหญ่กันนี่อีกเนี่ย
กดเหลือง เอา
เอาไปเลย
ปล่อยปล่อยปล่อย ตัวไม่ใหญ่ปล่อย
ไปแล้วไปแล้วนะครับ ไปเลย เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมปล่อยไปซะแล้วครับ ครับนี่ตัวแล้วนะครับเมื่อกี้น้องต้อมปล่อยไปแล้ว
เหลือง
<laughs> เดี๋ยวนี้
ตัวเล็ก
ดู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 
เมื่อกี้มันตัวเล็กเลยปล่อยมัน
ดูดูดูอ๋อตัวเล็กว่างั้นนะ
ใช่ตัวเล็ก
ใช่หรือ ว้ายนี่ครับไปกดเหลืองนะครับนี่
ตัวสวย ไซส์นี้ต้มได้เมื่อกี้ไซส์เล็ก
<laughs> ใจเล็ก <laughs> กดเหลือง
ดูมันผอมๆไงไม่รู้
เนี่ยตัวนั้นนี่เห็นไหมที่ตกได้อะ กดเหลืองเดี๋ยวเราก็มาเกี่ยวต่อตอนเย็น
เดี๋ยวเย็นก็มาเกี่ยวต่อ เก็บเอาปลาออกอย่างเดียว
ครับ
กดเรือ
ใช่หรือ ดูอุ้ยนี่ขันหายแล้วครับท่านผู้ชมแหม่
ปลาตะเพียน
ฮะ
กินขอเป่า
เว้ยปลาตะภาคครับท่านผู้ชม
กินแต่ขอเป่า
ปลาทองปลาทองนี่ปลาทองปลาทอง
อุ้ยสวย
ปลาทองครับ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกปลาทองสวย
สวย
สวยงาม
ของสีเหลือง
โอ้โห สีเหลือง
เก็บ คัด
สงสัยมันไม่ได้เก็บแล้วมันไปแน่แล้วแล้ว เฮ้ พายช่อนไปที่อีกอะ ปลากดเหลืองนะครับท่านผู้ชม
อีกแล้ว
เหลืองอีกแล้ว เหลืองอีกแล้วนี่ตัวนี้ไซส์สวยไซส์สวยครับไซส์สวยไซส์สวยไซส์สวยนี่ไซส์สวยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม
สีสวย เบ็ด 20 คันได้หลายตัวเนี่ยลุง
โอ้ โอ้โหได้กี่ตัวเนี่ย5 ตัว 6 ตัวนะครับ
ได้กับข้าวแล้ว
เดี๋ยวไซส์สวยนะครับนี่โอ้โห
นี่
เบ็ดน้องต้อมเนี่ยไม่ใช่เบ็ดลุงน้อยลุงน้อยไม่เอาแล้วตัวนั้นเล็ก
เดี๋ยว
ตรงนั้นหมด
เหลืออีก 4-5 คันไป
นั่นหมดยัง มีไหม
ไม่มีแล้วมี
ปลากดเหลืองอีกแล้วครับ
กดเหลืองอีกแล้ว
ขันดุบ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 
ดูอย่างนี้กดเหลืองดู
ดุบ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 แน่ปลากดเหลืองนะครับนี่วืด
มือ
ดูนะครับดู
ตัวไม่ใหญ่
ดูนะครับ
วืบวืบวืบไม่ใหญ่
วืบวืบวืบขันสวยครับขันสวย
โอ้ยไม่ใช่หมด
โอ้ไม่ใช่ปลาอะไร
มันกินตะขอเป่า
ปลาตะพากครับท่านผู้ชม
ตะขอเป่าตะภาคอีกแล้ว
ปลาเหลืองมาอีกแล้วครับปลาเหลืองนี่ครับสวยใสสวยครับปลาเหลือง
มาเหลือง ไปทอดเนาะ
ปลาตะพากนะครับอย่างนี้ต้องทอด
ภาค นั่นแหละ
นะครับนี่ เขาเรียกปลาตะพาก
ปลาแจกปลา
ปลาแจกทาน
โอเค
โอเค
ปล่อยในเรือนะ <laughs> โอ้ยเต็มเรือ 20 กว่าคัน
เนี่ยเต็มเรือเลยดูครับ20 กว่าคัน
เดี๋ยว
เต็มเรือเลยเดี๋ยวเราจะไปสรุปบนโน้นตรงนี้อีกตัว
หมดแล้ว
ที่
มีอีกตัวไม่มีตัวไม่มีกินไม่กินไม่กิน
ฮะ นี่นะครับวันนี้
อันนี้เป็น20 คัน
<laughs> 20 คันเบ็ด20 คันดูนะครับ แต่ไอตัวเล็กๆที่ลุงน้อยไปตกนะครับไม่ตัวแต้มแรกไอ้ขาวเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยปลากรายด้วยเนี่ย
แจ๋ว ได้เลย
นั่น นี่เบ็ดก็ดีนะครับวันนี้เรายังไม่ได้ลงเบ็ดใหญ่นะครับเราลงเบ็ดเล็กๆนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวก็พอได้กินเลยแหละเดี๋ยวเราก็
ก็ได้กินซะแล้ว
วันนี้เราก็เดี๋ยวจะเอา เจอใครก็แจกไปก่อน
นะ
นะครับ
เพราะเรายังไม่ได้กลับบ้าน
เรายังไม่ได้กลับบ้านยังไม่ได้ลงเบ็ดใหญ่
เดี๋ยวปลาตาย
นะครับก็ อย่าลืมติดตามลุงน้อยนะครับปลากดคัง ก็ใน YouTube และในเพจด้วยก็น้องต้อมนี่เห็นไหมครับแน่เห็นไหมได้เนาะวันนี้ฟุกแน่นอนเดี๋ยวเราชมวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ FC ทั้งสองท่านนะฮะเอาไปทานกัน
เอาดิ
วันนี้เราเพราะว่าเราเอาไว้ก็
แกง
เสีย
บูด
บูดบูด
บูด <laughs>
บูดดีกว่าปลาบูด
เดี๋ยวเรามากินไปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
ขายอะไรเขาให้เอาไปกิน
ก็ถามปลากินปลาน้อย
เนี่ยไม่ใช่ปลาน้อยนะครับเอาเลยครับเลือกกาไปเลยนะครับจะเอาอย่างไหน
ฮะ
เลือกไปได้เลย
ผม ลืมเอาโทรศัพท์มา
นะ
ต้องมายืนตรงนี้แหมนี่ยืนข้างๆรถให้เห็นรถเห็นรถได้เลย
เอาไปบ้านเอาไปบ้านเองแกงไหม
ไม่เอาไม่เข้าบ้าน
ใครจะไปล่ะลุง
อ๋อ นะครับ
หนึ่ง สองสาม ดูครับ
ลุงก็เดินหนีพี่เขานะ
นี่ครับนี่เราให้เขาทานนะครับ
ลงเข้าป่า เอาเลย
เอาเลยครับเลือกได้เลยนะครับ วันนี้ใจดีครับ
อันนี้จะ
วันนี้ใจดีเอาเลยนะเลือกกันได้เลยเอาไปเอาไว้ก็บูด
ไม่เอาไว้มันจะบูด
นะครับเราก็จะให้เขา เอาไปแกงกินก่อนนะครับวันนี้เราจะ ไม่เอาไปขาย เรา
นี่ของเราไม่บูด
ของเรา
ปลาร้าไม่บูด
ปลาลาครับ
ปลาทอด
ปลาร้ามันไม่บูด
ปลาลาครับแน่ปลากระแหทองทอดนะครับเนี่ย
ไป FC
นะครับส่วนไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราจะให้เขาไปแกงกินกัน นะครับ
ปลาดุก
เอาเลย ในถังปลาดุกผมครับ โอ้โหเยอะมากเยอะมากครับท่านผู้ชมเยอะจริงๆเดี๋ยวให้ดูใครเราเดี๋ยวไปดูเขา หว่านนะครับ เดี๋ยวเราจะดูตอนหว่านนะครับ เดี๋ยวจะมีเรือวิ่งแป๊ดแล้วมันก็เขาก็หว่านกันตุบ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 เลยตอนนี้ เยอะมาก ประมาณ 30-40 ลำนะครับ ใกล้แล้ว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  ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ลำนี้ติดต่อ ลำนี้ติดต่อดำ ใกล้จะหวานละลำโน้นออกแล้วครับเดี๋ยวจะเรือดังเขาจะดันแล้วปั๊บปึ๊ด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 ออกมาแล้วครับเห็นไหมนะครับลำโน้นเขาจะไล่นะครับพวกนี้จะหว่านนะครับเดี๋ยวก็ดูเขาหว่านนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับลำแรกหนึ่งแล้วโครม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 ว้าวว้าวว้าว ว้าว ลำนี้ลำสุดท้ายลำนี้ลำสุดท้าย ว้าวเรือผ่านมาทางนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม รวบ เยอะมาก ได้เยอะไหม <laughs> เรือลำนี้เป็นเรือขับ ปลานะครับเรือก็ลาไปแล้วครับ ว้าว ดูคนที่หนึ่งคนที่สองดูนะครับโอ้โหเหวี่ยงกันเต็มที่เลยครับต่างคนต่างเหวี่ยงดูนะครับโอ้ย โครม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  โครมโครม สวยงามมาก นะครับเยอะมากครับ นี่ก็คือวันเปิดวันแรกของ การหมดฤดูวางไข่นะครับเขาก็หากินกันแบบนี้นะครับ มากันหลายๆที่ นะครับไม่ใช่มาที่เดียวนะครับมาหลายๆที่หลายๆหมู่บ้านมารวมกันหากิน นะครับนี่คือเรือ เป็นวิ่งขับปลานะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ลุงน้อยก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านเลย นะครับอันนี้ ได้ปลา ขาวตัวเดียว นะครับได้ปลาขาวตัวเดียว